กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอาหารเช้าพี่น้องกับแม่น้องแพรพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเมนูมื้อนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง ปิ้งหนูนาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆอุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายไปหาเองพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายไปหาเองกับมือพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมนูมื้อนี้มีหยังแหน่มื้อนี้แม่แม่น้องแพร
ขัวหอยกับปิ้งหนู้นะ
โอ เมนูมื้อนี้มีผัดหอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปิ้งหนูนาเนาะ น้องแพรพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็น้องเต้า
สวัสดีปะลุง
อืมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาหลานน้อยพี่น้องเอ้ยหลานน้อยก็อยู่นี่แหละพี่น้อง เพิ่นน่ะ
โอ้กำจน
อืม อยู่เรือนอยู่ซานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เฮ็ดอยู่ครัวกิน โอ้น้องแพรก็แนม รอท่า
รอถาปิ้งหนูปะลุงเลย
อืม ปลามะม่วงสุกหล่นอีกน้องสติขึ้นได้ชนะขึ้นเอาเก็บก็บ่เบิด เป็นหล่นลงมาอีก
โอ้เข้าลายเนาะ
ล่นลงมาปะลุงเลย
แกเมื่อยเมื่อปะ
มัน
ทางนั้นก็เป็นพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นขนข้าวเมื่อไว้ อยู่เรือนอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นขำเมื่อไว้เรือนพ่อน้องลำเนาะ เพิ่น เฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่เหล้าเดียวกันพี่น้อง ว่ากินนำกันอ้ายเอื้อน้องพี่น้องเอ้ย กำลังสิเอาเมือ ไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าอยู่พี่มันบ่มีหม้องไว้หม้องวางคือว่าแหละเนาะ
มันบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเอาไปไว้อยู่ลาวก่อน
เพิ่นก็เอาไปไว้อยู่เล้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นผัดหอยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอากินอะไรเลย
ผัดหอยแม่น้องแพรเพิ่นผัดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
มันยังนะ
แจ่วหมักพริกพี่น้อง ปลาเท่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง
ตกนะโอ้มันแหละ
ปิ้งอยู่เนาะ ปุ้ยพี่น้องเอ้ยมันขนาดเลยหนูค่ะ
น้ำยาวๆเน็บเจ็บผ้าติดเขา
ปู บ่าวต่ายไปหาได้สิบโตพี่น้องเอ้ย
ปีลงไปนะก็ไปเอาน้ำเราเวียงนะ
สิบโตแต่ว่ามาเฮ็ดกินทีละหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
น้ำระเบียงเขาบอกเขาไปหา
มันหลายโตอะเราก็กินบ่หมดคือว่าแหละเนาะ
งัว ยาวค่ะเด็ก น้ำของหน้านะ
หนูนาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆโตใหญ่ใหญ่พี่น้อง โต มันเลยพี่น้องเอ้ย ยามนี้มันก็มันเนาะ หนูมันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยบานนี้กะ สุกแล้วพี่น้องอืม ปอดเถอะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันพี่น้อง เหลืองห้อยพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องน่ากินบ่พี่น้อง โอ้โธ่ ถือว่าสุกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ นี่ ปอดเถอะ อ่าเถอะพี่น้องบานนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พร้อมกินแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องอาหารเฮากะ มี
สามพันได้จ้าวันนี้ได้จ้าสามพันหาได้จ้า
ผัดหอยพี่น้องเอ้ย มีผัดหอยแล้วก็ปิ้งหนูพี่น้องเอ้ยแจ่วพี่น้องเอ้ย อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆลงกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย อาหารเช้าพร้อมหน้าพร้อมตาพี่
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง ข้าวก็ปิ้งหนูพี่น้องเอ้ย ปิ้งหนูบ่าวต่ายไปหามื้อก่อนนะพี่น้อง อืมแซ่บๆน้องกันพี่น้องเอ้ย อ๋อเป็นน้องสันติน้องบิวเขาแม่น้องแพรพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
กินปิ้งนกนำกันพี่น้อง
ปิ้งนกปิ้งหนูพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีพ่อพี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง ปิ้งหนูพี่น้องเอ้ย ปิ้งหนูนาแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ ขาออกมาเลยพี่น้อง อืม แบบนี้แหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นขาเลยพี่น้องเนื้อขาวๆนุ่มๆ อืม แซ่บพี่น้อง หนูนาปิ้งพี่น้องเอ้ย อืม ปิ้งเหลืองๆมันสิพี่น้อง
แซ่บบ่น้องแอ
แซ่บ
เนี่ยมันสิประมาณนี้เลยพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง กรอบๆ เมนูก็มีผัวหอยนำ หอยก็มีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง เอาให้เบิ่งพี่น้อง ใจหนีเลยพี่น้องเลย อ้วนอ้วน ผัดหอย ปิ้งหนูนา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ข้าวนำกันเด้อ เป็นเรื่องน้องแพรแซ่บบ่
แซ่บ
น้องบิว
แซ่บไปลุง
อืม อันนี้คือหอยเล็บหมาพี่น้องเอ้ย หอยเล็บหมาหอยกระปุ่มเลยเนาะ ลักษณะอย่าคล้ายๆคือหอยแครงนั่นแหละพี่น้อง ไปงมอยู่อยู่เซ่เลยพี่น้องจึงมีอันอยู่น้องแหละคือว่าบ่มีหอยเลยพี่น้อง อยู่แม่น้ำเซ่หรือว่าแม่น้ำคลองพี่น้องเอ้ย
บ่อนที่มันมีบ่อนที่มันมีน้ำไหลเลยก็มีขี้ดินทรายพี่น้อง
ไปหาได้ อันแม่นอยู่ตามหนองตามบึงแหละบ่มีพี่น้องเอ้ย อันถึงแม้ว่าเขาสิเอามาเลี้ยงเอามาปล่อยก็บ่ได้พี่น้อง ว่าน้ำมันบ่ถ่ายที่แหละมันสิตายโลดพี่น้องหอย หอยประเภทนี้ มันต้อง ถ้าว่าเราเอามาขังเมียน นี่ก็บ่เกินมื้อหนึ่งพี่น้อง มื้อที่สองมาคือว่ามันตายเลย
มาพัดหรือว่า ขัวอะไรพี่น้องแซ่บ
มันจะต่างจากหอยแครงเนาะ
แม่น
หอยแครงอยู่น้ำนิ่งพี่น้องนะ ตัวหอยนี่มัน
อาศัยน้ำไหลผ่านพี่น้องเพราะว่ามัน
อยู่น้ำไหล
มันอยู่ในชานกับอากาศน้ำไหลผ่านผ่านผ่านมันจังบ่ตายพี่น้อง
พ่อแม่ผมไปหางมกับน้าบ่าวเนาะ
แม่น
พากันขี่รถไถไปพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยรถไถ รถไถ เอ แปลงใหม่
แซ่บพี่น้อง อืม หอยทรายพี่น้องเอ้ย หอยทรายหอยกระปุกเนาะ หอยทรายหอยหอยเหลือหมาเนาะ
แม่น
หัวขาวๆแบบนี้นะ
เด็ก
แม่น้องแซ่บผมจะมากินน้ำพี่น้อง ปิ้งหนู แซ่บๆพี่น้อง เมื่อหนาจักสิเป็นเมนูหยังเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้มาสิบกว่าโตเนาะ
หนูเฉพาะมันจึงตายเนาะ มันบ่มีหำ <laughs> หนูหำแตก
จักสิเป็นเมนูหยัง
อภัยหูบ่หนกเป็นยังสิตาย
ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย
บอกบ่รู้จัก
มาเลยระบาดกินข้าว
เลย
นกบ่มีปีก
เดี๋ยว
กินปิ้งหนูมาเด้อ
อืม แซ่บคัก
เจ็บแขว
อืม จำแจ่ว
น้ำมันน้อย น้ำเย็น
เอาทันลงเด้อ
อืม แม่น้องแพรมันพัด <coughs> ใส่บัวละพานำพี่น้อง หอยกระปุ่มหอยเหลือมากเนาะ
อือฮึ
อืม นี่ อืมพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
หัวหอยกับหัวหินก็หอยกินหิน ใครในแต่แขวบ่ฮัก
นี่อยู่ในหอย
อืมหอยกินหิน
อืม เป็นยังไงแม่น้องแพร
แซ่บ
อีก
แซ่บอร่อย
อร่อยแซ่บเวอร์
น้องแพรยินน้ำให้แม่ใหญ่กิน เอามาใกล้ๆพี่ สุดยอด
แซ่บ ตื่นมาก็กินหอยกินหนูพี่น้องเอ้ย
โอ้
อาหารหาตามธรรมชาติ
หวานใช่ปะ
ถามว่า แซ่บๆพี่น้องเลย อิ่มแล้วน้องแพร
น้องแพรอิ่มแล้ว น้องแพรก็กินหน่อย
อยากกินลาบ ปิ้งเนี่ยมีกระดูก ลาบมันแซ่บ
อืมพี่น้องขานู่นมายังไง แซ่บกันได้อพี่น้องแล้ว เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้อง